สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 29 เดือนกันยายน 2564 เราจะมาทำการ create ตารางประชุม เข้าตรงไหนนะ เข้า Agenda เข้า Agenda ก่อนใช่ไหมพี่
ที่เป็น new
เช็คตรงไหนนะ
new เลย
New เลยใช่ไหมอ๋อ New
new meeting เลย
New meeting New meeting
นี่ new meeting
อ๋อ New meeting นี่เลย เสร็จก็วันที่วันอันนี้เรื่องก่อนใช่ไหม
อบรม
อบรม
ครับ safety
ความปลอดภัยใช่ไหม
อบรมความปลอดภัย งานลานจอดรถบรรทุก
ความปลอดภัยการเรื่องการงานอะไร
ลานจอดรถบรรทุกไปแล้วนะพี่แล้วก็รอกันตกลานจอดรถบรรทุกลงลานจอด ก็โอเคตอนนี้พอแล้ว
ก็ประ อันนี้แอดก็คือเอา
การ
การก็เค การคนนี้นะ
อ่าฮะ
แล้วก็
พัฒนา
พัฒนา
ณรงค์
ณรงค์นี่ยังไง
Safety N A
N A N A
R
O N G ณรงค์นี่ใครพี่
ใช่ไหม Safety นั่นแหละใช่แล้วครับณรงค์พล
แล้วก็ใครอีกตะหนุ่มอ่ะตะหนุ่มนี่ธนวัฒน์เหรอ
ทีนี้ มาเข้าไหมไม่รู้ ไม่น่าเข้าไม่เป็นไรให้เขาซีของเขาเองใส่ผม
ใส่ธนวัฒน์
มีเมลคอมอยู่ใช่ไหม
เมลทอมเหรอ มัน
มีไหม
ต้องก๊อปมาหรือเปล่าเ
ไม่มีก็ค่อยส่งลิงก์ให้เขาในไลน์กลุ่มนะ
ดี๋ยวผม ก๊อปมาจากนี่ก็ได้
มีอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้นี้ผมส่งไอ้นี่ ส่งไอ้เรื่องไอ้นี่ นี่เมลเขา มันจะเอาออกมายังไงวะเนี่ย
ไหน
คลิกหายไปแล้วที่
เมลนี้เหรอ
ใช่เมลนี่แหละ มันอยู่ในนี่แหละเนี่ย รอคลิกนี่ copy นี่
อืม
แล้วใครอีก
มีผม หมดแล้วมั้ง
แล้วผมอีกใช่ไหม
พี่ไม่ต้องก็ได้คนคน
เพราะเป็นเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย
น่าจะหมดไม่มีใครแล้วก็มีแต่เซ็กซี่กับเรา
แค่นี้นะ
ครับก็เลือกวันที่เลือกเวลา
เซน เรื่องวันที่จะวันศุกร์
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์นี่ก็ วันศุกร์นี่เป็นวันที่เท่าไหร่
อ๋อเงินออกแล้วเหรอพรุ่งนี้เลย
ออกแล้ววันที่1แล้วเหรอ
เฮ้ย
อ๋อวันที่1
เฮ้ยยังไม่เช็คเงินไหนนี่เลย เงินม33เลย
โอ้โหเขาแล้วหมดแล้ว <laughs> เอากี่โมงนะพี่
10 โมงครับ
10 โมงนี่ก็ AM เนาะ
เที่ยง ใช่ครับต้องเอ
10 AM ถึงเที่ยงเที่ยงก็
12
12ตรงนี้12นี่ก็จะเป็น PM 2 ชั่วโมง
เงินไว้เลย
หมดแล้วเนาะทีเนี้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วก็เซ็นนี่อ้าวมันทำไมขึ้นแดงอะทีเนี้ย
ไม่เป็นไร เขานัดเรา
ไอเนี้ยนะ
ไอ้ ลูกจันทร์มันบอกผม10 โมงนะก็เอาตามลูกจันทร์นะครับเขาเข้าได้ไม่ได้ก็ไม่
นะ โอเค อ๋อที่มันแดงนี่มันเข้าไม่ได้ใช่ไหม
มันชนไง
ล้อมชน
มันศุกร์เวลา10นะครับ
เอาเราก็เอา เอ๊ะสุก
ไปยัง
อ๋อนี่ใช่ไหม นี่ไม่ใช่
นั่นแหละ
นี่ตัวนี้โอเค วิธีการตั้ง agenda ในการประชุม ครับ ขั้นตอนก็ตามที่ผ่านมานะครับ